สวัสดีครับ ผมชื่อนิกร ชาลีกุล เป็นคนจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้ผมจะเป็นไกด์พาท่านผู้ชมมาเที่ยวลพบุรีกันนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมากมายเลยครับ ที่นี่คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ เป็นโบราณสถานที่สำคัญที่เราจะพลาดไม่ได้หากมาเยือนถึงเมืองลพบุรีนะครับ ภายในวัดมีสถานที่สำคัญ คือศาลาเปลื้องเครื่อง ซึ่งเป็นที่สำหรับพระเจ้าแผ่นดินเปลี่ยนเครื่องทรงก่อนที่จะเข้าพิธีทางศาสนา และนี่คือวิหารหลวงสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ เป็นวิหารขนาดใหญ่มาก ทางใต้ของวิหารหลวงเป็นพระอุโบสถขนาดย่อม พระปรางประธานเป็นพระปรางองค์ใหญ่ที่สุดในลพบุรี อย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ ที่นี่คือพระปรางสามยอดครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของลพบุรีเลยครับ มีลักษณะเป็นปรางเรียงต่อกัน3องค์ เป็นศิลปะเขมรแบบบายัน ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาผสมแบบยุโรป บริเวณรอบๆของพระปรางยังมีฝูงลิงน่ารักที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ แต่ห้ามให้อาหารลิงนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ทั้งต่อตัวเราและน้องลิงได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลพระกาฬ หรือเดิมเรียกว่าศาลสูง เป็นโบราณสถานและศาสนสถานสำคัญที่ตั้งอยู่กลางวงเวียนศรีสุนทรครับ ภายในเป็นที่ประดิษฐานเจ้าพ่อพระกาฬ เทวรูปโบราณยุคขอมที่ชาวลพบุรีเรียกว่าเจ้าพ่อพระกาฬหรือองค์พระกาฬชัยเข ถือเป็นเทพอารักษ์ประจำเมืองลพบุรีเลยนะครับ นอกจากนี้จังหวัดลพบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำซับเหล็ก ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่นี่เป็นอีกที่เที่ยวธรรมชาติสวยๆสำหรับการมาชิลรับลมชมวิวนะครับ มีแพให้นั่งเล่นคลายร้อน ถือได้ว่าเป็นปอดของเมืองลพบุรีเลยทีเดียวครับ หรือจะไปสูดอากาศดีๆ เดินเที่ยวกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรีก็ได้นะครับ ที่นี่เป็นเขื่อนดินที่ไว้สำหรับกักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในไทย ในช่วงหน้าหนาวจะมีเที่ยวขบวนรถไฟนำเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะครับ ใครที่อยากนั่งรถไฟชมวิวสวยๆ ก็มาได้นะครับ หรือจะแวะมาเที่ยวกันที่ทุ่งทานตะวันเขาจีนแลก็ได้นะครับ ดอกทานตะวันจะเริ่มบานในช่วงหน้าหนาวของทุกปี อย่าลืมมาเซลฟี่กันนะครับ ผมขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย และผมจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดลพบุรีให้มากขึ้น ขอบคุณครับ